โอ้ไม่น่าเลย
ขยันที่ แล้วแม่งทำกูได้ กูพระเอกลองนะเว้ย
ลองศรรามอ่ะ
ลองมือลองตีนไอ้เหี้ย
อย่างนี้ละเก่ง เดี๋ยวก่อนสิวะ จับตัวมันได้แล้วเจรจากับมันก่อน
เฮ้ย จับกูได้แล้วก็ฆ่ากูสิวะ ฆ่ากูเลย
อยากตายนักเหรอ ข้าไม่ยอมให้ท่านได้สมใจหรอกเว้ย มังนาลา การที่ท่านจะตายกลางสนามรบในวันนี้ ก็ช่างน่าเสียดายเป็นยิ่งนะ ที่ทหารฝีไม้ลายมือดีอย่างท่าน จะต้องมาตายเปล่าๆเอาอย่างนี้ไหมล่ะ ข้าจะให้โอกาสท่าน โดยการรับท่าน เข้าไปเป็นครูฝึกทหารให้กับข้าเส้นในพม่าเหนือ แผ่นดินพม่าใต้เคยให้ท่านมาเท่าไหร่ ข้าจะให้ท่านมากกว่าเป็นร้อยเท่าพันเท่า เป็นรองเพียงเราคนเดียวเท่านั้น ทหารนับหมื่นนับแสน จะอยู่ภายใต้การดูแลของท่าน ข้อเสนอเช่นนี้ ข้าอยากให้ท่านรับเอาไว้พิจารณา
ขอบใจที่ท่านชื่นชอบในเพลงรบของข้า ไม่ยอมไปสำนักสองราม
เอาแล้ว
กูไม่ยอมไปหรอกเว้ย
ปากนี้
ฝ่าบาท
มึงพูดอะไร
อยากจะให้มันตายเหรอพี่ค่ะลองคิดให้ดูถ้าเกิดมันตายเนี่ย
เฮ้ยลองคิดให้ดูพุทธเจ้าค่ะ
เออลองคิด ลองคิดให้ดีถ้าเกิดมันตายเนี่ย มันก็ไปเล่นเกมข้างหลังลงแล้วพี่ค่ะ ฝ่าบาทคิดให้ดีให้มันอยู่นานๆดีแล้ว
มังนาลา นี่สินะ ที่เขาเรียกว่าศักดิ์ศรีของชายชาตินักรบ ยอมตัวตายดีกว่าจะขายชาติ
ดี
ในเมื่อท่าน ไม่เห็นชีวิตของตัวเองมีค่า
มึงจะทำอะไรวะ ฮะ
ทำไม
มึงชอบกูมากไม่อยากให้กูตายงั้นเหรอ
เออ
ไม่อยาก
เออ
ทำไม
ทำไมอ่ะ มึงไม่อยากให้กูตาย อยากจะเอากูเป็นครูฝึกดาบให้กับทหารของมึงเหรอ
ถูกต้องแล้ว
ก็บอกแล้วไงว่ากูไม่ยอมไป กูจะไปก็ได้ แต่มึงต้องฆ่าไอ้สองคนนี้ให้ตายซะก่อน
มันว่าใครวะมันว่าใคร